พูดอะไรจะบอกว่าสองแง่สองง่ามตลอดเลย
อ๋อ โกหก
อ้าว
เรื่องเรื่องจริง
แล้วเดี๋ยวพูดสองแง่สองง่ามแล้วเราฟังเข้าใจหรือเปล่า
ฟัง
เราเออกับเขาหรือเปล่า
เราเออหรือเปล่า
ฟังเข้าใจว่าคิดไปอย่างนั้นตลอดเลย
คือฟังแล้วเก็บมาคิดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อืมอย่างคชาล่ะ
ใช่ค่ะ
อ่า
จอยมีอะไรจะเมาส์บ้างหรือเปล่า
พี่กระชายเนี่ยเขาจะแบบหน้านิ่งๆแบบเวลาคนอื่นคุยกันเขาก็จะแบบนั่งนิ่งๆไม่สนใจอะไรแต่ว่า
อืม อืม
เป็นคนที่รู้ทุกเรื่อง
เก็บข้อมูลนะ
เก็บข้อมูลตลอดเลยอะไรอย่าง
อันนี้น่า
อ๋อ
เงี้ยค่ะ
กลัวน่ากลัว
น่ากลัวนะ
เดี๋ยวทะเลาะกันเดียว
คือแบบว่าประมวลผลอยู่ตลอดเวลา
ใช่เอ้ยลุงน้อย
มีเหลือบมีเหลือบ
พี่ต้น พี่ต้นก็เราก็จะเป็น <laughs> เราก็จะซีกันค่ะ
อ่า
อ่า
อ่า เวลาทำอะไรผิดก็จะโดนด้วยกันตลอดเลย
อืม เอาล่ะ
ไม่มีอะไรของพี่ต้น
ตอน
ครับ
แล้วแล้วพี่ต้นพี่ต้น
อ่ะ
อยากเรียกพี่ด้วย
เมาน้องๆหน่อย
เขาอ่าเฟรมครับเฟรมเป็นคนที่
เฮ้ย ใจเย็น
เป็นคนชอบแย่งครับ
แย่งอะไรเอ่ย
เรื่องอะไรอ่ะ
แย่งอาหารคือไม่ไม่แต่แบบคนแบบไม่ค่อยไม่เคยเดินไปหยิบอาหารเอง
ดีใจไงได้ได้เงินเดือนแล้ว
ได้กลับมาก็จะกินเลย
พี่พี่ให้ตัก
ได้ได้เงินเดือนแล้วด้วย
ให้ตักมาจะแบบเฮ้ยจะต้องแจมแบบหยิบนู่นนี่นั่นแบบ
พี่พี่กินด้วยพี่พี่ขอกินหน่อย
เออ เออ
ตู้เย็นคือ
ไม่ต้องพูดเสียงอย่างนั้น
อย่างนี้เลยเหรอ
คือเฟรมจะเดินเดินไปตู้เย็นไม่เป็น
อ่าฮะทำไม
อ่า
อ่า
ล่ะกดตู้เย็นเหรอ
ไม่ อาจจะแบบพี่ๆเลือกมาแล้วว่าต้องอร่อยใช่ไหม
กวนเฉยๆครับ
คออ้างมาก
ไอ้จริงว่าใช้ช้อนเดียวกันก็ไม่สงสารเราเลยว่าต้องกินต่อ
ก็เนี่ยแหละครับก็ ตลกตลกดีน้องก็
เฟรมทำตัวแบบนี้เหรอเนี่ย
เฟรมมีอะไรแก้ข่าวไหม
คชา คชามีอะไรดีอ่ะไม่รู้อะไรอ่ะ
เยอะแยะ
คชาก็ เขาเรียกไงดีอ่ะเนี่ยอย่างที่บอกคือเขาชอบนั่งนิ่งๆแต่ว่า
อืม
เขาจะรู้เรื่องเยอะ
อืม
แต่คอยเก็บข้อมูลแบบมีมีตอนนึงแบบเราคุยคุยอยู่เขาจะแบบ ตาจะเริ่มเปิดโตแล้วก็
อ่าฮะ
หูจะเริ่มออกมาเราอ่ะรู้แล้วมันเริ่มเก็บข้อมูลแล้วโอเคต้องต้องเปลี่ยนเรื่องแล้วอะไรอย่างนี้
เงียบโอ้เริ่มมา เออ
ครับ
คชาใส่ฐานหรือยังคะวันนี้
ไปแล้วครับ
ใส่แล้วนะ
บอกแบบเลยว่ากำลังเก็บข้อมูลอยู่
กำลังเก็บข้อมูล
ข้อมูลอยู่
เออ
อยู่
ตอยตอย
นะ
พวกพี่พวกพี่พูดอะไรกัน
อ่ะจอยจอยเป็นยังไงบ้าง
ตอยก็ไม่มีอะไรครับมีเราเราโคกันเนาะเราเรา
เราเป็นพวกเดียวกันไงใช่
เออ
ใช่
ไหม
เธอเธอนัดแนะอะไรกันหรือเปล่าว่าเธอห้ามเห่าฉันนะอะไรอย่างงี้
จริงๆตอยก็เป็นคนกินเยอะอะครับ
วาย
เอามานั่งกินตลอด
จอยถึงกับวายค่ะ
จริงๆแล้วนี่นะ
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งถูกทำโทษแล้วแบบ
อืม
ไม่สามารถกินข้าวเย็นได้
อ๋อ
เราก็จะคอยแบบว่าเก็บอาหารให้น้องแบบเฮ้ยจอยจอยเอาอะไรเดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้อะไรอย่างนี้
แล้วข้าวเย็นอาทิตย์นั้นอร่อยมากด้วย
อ่า
ใช่
มันเป็นอาหารแบบ
เรามื้อเย็นมื้อนั้นจัดเต็มมากแต่ว่า กินไม่ได้แต่เราก็
อืม
ก็เลยกินมื้อดึก
แล้วก็มาเก็บ
เอาไม่
แล้วก็ชอบมาเก็บเอาตอนเขาเก็บแล้ว เก็บไปกินวันหลัง
มาดูน่าสงสาร
น่าสงสารนะผู้หญิงที่บอกโดนรังแกนะ
ก็เนี่ยแหละครับก็
คนสวยไงใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ
ก็สนุกสนานดีเนาะอยู่ในบ้าน
อ่ามาถึงคชาบ้างล่ะหลังจากที่รวบรวมเก็บข้อมูลมาตลอด
จริงหรือเปล่าเราเป็นคนชอบเก็บข้อมูลคนอื่นจริงหรือเปล่า
เออ
คือ เออเออ
ก็
ก็จริงนะตอบไปเลย
ไม่ก็แบบว่าเขาคุยกันเราก็นั่งอยู่ใช่ไหมเราก็แบบเออแบบก็ฟังเขาไปด้วยไม่ได้ว่า
อ่า อ่า
ผู้ฟังที่ดี
เก็บข้อมูลอะไรใช่เป็นผู้ฟังที่ดีครับ
อ่า อืม
ก็เริ่มจากน้องเฟรมก่อนเลยละกัน
เออนี่คือเก็บมาตลอดไงแล้วจะมาพูดวันนี้หมดเลย
เก็บมาตลอด
ก็จำได้ช็อตหนึ่ง
ที่ที่ ออกทีวีที่
ตอบเปลือกคือ
อืม น้องเฟรมนะครับก็ เป็นที่รู้กันว่าอยู่ในบ้านชอบแกะสิวมาก
ไหนบอกว่าหายล่ะ ยังไม่หายใช่ไหม
อยู่หน้ากระจกแกะสิวเลยแล้ววันนั้นน้องเฟรมอาบน้ำช้าที่สุด
อ่า
ก็มีเสียงผู้ใหญ่เตือนเข้านอนเดี๋ยวนี้เฟรมก็โตขึ้นมาว่าอะไรนะตอนนั้นยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับอะไรประมาณนี้ครับเป็นคนที่ช้าที่สุด
อืมหมดหมดแกะสิว
เพราะเสียเวลาอยู่กับเรื่องสิวที่หน้าใช่
ไหวไหมอ่ะ เอาพี่ต้นบ้างพี่ต้นเป็นไงบ้าง
จอน
เป็นดีครับ
คาชาคาชากำลังประมวลผลต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ต้นบีบขาคาชาอย่างแรงตอนนี้
ต้นเหรอ
คาชากำลัง
ของที่ในบ้านกัดกันบ่อย
ต้นเป็นคนดีครับ
เออ
ใช่ไหม
ใคร ไม่นะ
ไม่บ่อยไม่บ่อย
อะไรของแก
เนี่ยต้นต้นในบ้านไม่มีอะไรนะครับผม
ไม่มีอะไร
มีมีนอกบ้านใช่ปะ
เอาเอาเอาความเอาความจริง
นอกบ้าน
ใช้ออกแนวใช้สายตาข่มขู่กันแล้วกันนะตอนนี้
ต้นน่าจะเป็น ตอนอยู่ในบ้านตอนอยู่ในโต๊ะอาหารกันแล้วก็จะมีคุยมีจิกกัดกันบ้างเวลาคุยกันใช่
อ่าฮะ อืม อืม
ใช่ส่วนของจอย ที่จำได้ก็จะเป็นเรื่องเครื่องชั่งน้ำหนักครับ
อ้าวใช่
รู้สึกว่าจอยจะจะวนเวียนแต่เรื่องนี้นะ
เอาจะวนเวียนวนเวียน
ก็คือเวลาชั่งน้ำหนักเวลาเราขึ้นไปชั่งปั๊บกล้องก็จะจับมาที่
ตัวเลขเหรอ
ตัวเลข
ตาชั่งว่าน้ำหนักเท่าไหร่
เออ
ตอนเห็นปั๊บจอยเอามือปิด หรือไม่ก็ จะแบบเดินเงียบๆไปคนเดียว
แต่เฟรมเดินผ่านก็เลยพูดดังๆห้าสิบไม่ใช่
แฟนก็เลยว่าอ้าวเท่าดี
ใช่จะเป็นประมาณ
นั่นนี่ใส่เธอแล้วแหละ
เออใช่เลย
ห้าสิบน้อยไปพี่
โอ้
เอ้ย
ย
น้อยเลยเหรอ
แม่
อย่าว่าน้อง
เดี๋ยวให้จอยแก้ข่าว
อ่ะเดี๋ยวไปข้างหน้ามีแต่ทาง
เออ มีแต่ช่างจอย
อ่ะเฟรมว่ายังไงเขาว่าเราเยอะ
ของผม ของผมเอ่อขอพูดถึงคนนอกบ้านนะครับ
อืม
อืม
อ่า
พูดถึงพี่แพรวครับผม
อ่าใครเป็นไงบ้าง
อ่าก็เอ่อพี่แพรวจะเป็นเป็นคนดีครับผมมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แต่
ก็ไม่ไม่มีแต่ครับผมแล้วก็เวลาแบบข้าวเย็นอะไรเงี้ย
แต่
ผมก็แบบผมก็ไปบอกพี่แพรวว่าแบบพี่แพรวครับเอ่อพี่ถ้าแบบผมอยากให้พี่แบบเอ่อให้ให้คนดูเห็นว่าพี่เป็นคนดีอะไรเงี้ย ผมก็จานให้พี่แพรวล้างอะไรเงี้ย
โอ
คนดูจะได้เห็นพี่แพรวเป็นคนดีอะไรเงี้ยแล้วผมก็
้ อ๋อ
หลายครั้งครับผม
ให้ให้เขาเป็นคนดีหรือว่าเธอขี้เกียจ
นั่นสิ
ผมจมเร็วค่ะ